สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกองทัพอิหร่านและกลุ่มก่อการร้ายในตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับที่กำลังห้ำหั่นกันไม่หยุดที่กองทัพอิสราเอลต้องการกำจัดภัยคุกคามจากอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่านที่กำลังจะสร้างขึ้นและกำจัดภัยคุกคามจากการที่อิหร่านนั้นสนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายให้มาทำร้ายประเทศอิสราเอลส่วนกองทัพอิหร่านและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางนั้นก็มาโจมตีใส่ประเทศอิสราเอลอย่างต่อเนื่องเช่นกันทั้งเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลส่งเครื่องบินรบเทพไปถล่มโจมตีเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพอิหร่านที่กำลังขึ้นบินสกัดเครื่องบินรบของกองทัพอิสราเอลเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีและโจมตีเครื่องยิงจรวดของกองทัพอิหร่านและฐานที่มั่นของกองทัพอิหร่านในประเทศอิหร่านอย่างต่อเนื่องใส่ไม่ยั้งจัดหนักจัดเต็มส่วนกองทัพอิหร่านเองยังส่งขีปนาวุธพิสัยไกลโจมตีใส่ประเทศอิสราเอลได้อย่างต่อเนื่องและอิหร่านโวสามารถยิงโดรนของกองทัพอิสราเอลที่เป็นโดรนขนาดใหญ่ร่วงตกลงได้เหตุการณ์ที่กล่าวมาจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันครับ เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข่าวสงครามการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกองทัพอิหร่านรวมถึงกลุ่มก่อการร้ายในตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับโดยเหตุการณ์แรกนั้นเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลนะครับยังคงเล่นงานตำแหน่งของกองทัพอิหร่านในประเทศอิหร่านอย่างต่อเนื่องเพื่อกำจัดภัยคุกคามที่มาจากประเทศอิหร่านให้สิ้นซากให้ได้นะครับที่กองทัพอิสราเอลนั้นมีเครื่องบินรบเทพที่เป็นอาวุธเด็ดของพวกเขายังถล่มโจมตีใส่ตำแหน่งของทหารอิหร่านและกองทัพอิหร่านได้อย่างแม่นยำอย่างต่อเนื่องด้วยเครื่องบินรบเทพนับร้อยลำนะครับส่งผลให้กองทัพอิหร่านถูกทำลายเสียหายยับเยินอย่างต่อเนื่องนะครับที่เหตุการณ์นี้นั้นกองทัพอิสราเอลระบุว่าได้ส่งเครื่องบินรบเทพของพวกเขาทิ้งระเบิดเจแดมทำลายเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพอิหร่านนะครับจำนวนอย่างน้อยห้าลำที่ฐานทัพอากาศในเมืองเคอร์มันชาในช่วงเช้าของวันนี้ตามที่นายพลเอฟฟรีเคบลินโฆษกกองทัพอิสราเอลกล่าวในแถลงข่าวนะครับและระบุเพิ่มเติมว่าภารกิจของพวกเขาคือพยายามทำลายเครื่องบินของเราตามที่เคบลินกล่าวนะครับโดยกองทัพอิสราเอลเผยแพร่ภาพเหตุการณ์ดังกล่าวด้วยที่มีเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพอิหร่านนั้นอยู่ในฐานทัพนะครับพี่น้องจำนวนห้าลำที่บางลำระบุว่ากำลังจะขึ้นบินมาโจมตีทางเครื่องบินรบของกองทัพอิสราเอลด้วยนะครับแต่สุดท้ายก็ชะตาขาดก่อนถูกกองทัพอิสราเอลส่งเครื่องบินรบเทพชิงถล่มโจมตีก่อนนะครับพี่น้องซึ่งไม่รู้ว่าถ้าเฮลิคอปเตอร์อิหร่านบินขึ้นมานั้นจะโจมตีเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลได้หรือไม่นะครับแต่คาดว่าไม่ได้แน่นอนเพราะว่าเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลนั้นมีความเร็วมากกว่านะครับงานนี้เฮลิคอปเตอร์ของกองทัพอิหร่านก็ถูกโจมตีพังทลายเสียหายยับเยินด้วยระเบิดเจแดมของเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลไปเรียบร้อยแล้วนะครับจำนวนห้าลำและคาดว่านักบินของเฮลิคอปเตอร์ของอิหร่านนั้นกำลังจะขึ้นบินก็ไม่น่ารอดด้วยครับพี่น้องโดนโจมตีแตกกระจายไปซะขนาดนั้นสัตว์ตึมสัตว์ตึมไม่เหลือเลยทีเดียว และทางกองทัพอิสราเอลเองยังไม่หยุดแค่นั้นนะครับ ก็ได้ส่งเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลถล่มโจมตีเป้าหมายทางทหารในอิหร่านมากถึง สี่สิบ แห่งนะครับ ทางทิศตะวันตกของอิหร่านรวมถึงพื้นที่ของกรุงเตหะรานด้วยตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวไว้ โดยมีเครื่องบินรบเทพประมาณ ยี่สิบห้า ลำในการเข้าร่วมปฏิบัติการครั้งนี้ โดยมีเป้าหมายรวมถึงขีปนาวุธที่เล็งไปที่อิสราเอล คลังเก็บขีปนาวุธและทหารอิหร่านนะครับ ตามการรายงานของกองทัพอิสราเอล และกองทัพอิสราเอลระบุเพิ่มเติมว่าเมื่อคืนนี้กองทัพยังได้โจมตีระบบยิงขีปนาวุธเอมาร์ของอิหร่านนะครับ ซึ่งเตรียมพร้อมที่จะโจมตีใส่ประเทศอิสราเอลอีกด้วย และมีภาพเหตุการณ์เผยแพร่การโจมตีฐานยิงเอมาร์ซึ่งรวมถึงการโจมตีทหารอิหร่านที่ฐานยิงขีปนาวุธพิสัยไกลด้วยนะครับ ตามภาพวิดีโอบางส่วนที่ปรากฏนะครับพี่น้องที่กองทัพอิสราเอลเผยแพร่ไว้ว่าพวกเขานั้นสามารถเล่นงานทหารอิหร่านยุทโธปกรณ์ของกองทัพอิหร่านได้จริงๆนะครับซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งแบบนี้ จนส่งผลให้ยุทโธปกรณ์ต่างๆของกองทัพอิหร่าน เครื่องยิงจรวดต่างๆของกองทัพอิหร่านรวมถึงตำแหน่งต่างๆนะครับของกองทัพอิหร่านที่เป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลถูกทำลายเสียหายย่อยยับรวมถึงชีวิตทหารอิหร่านด้วยนะครับ ที่จ้องจะโจมตีใส่ประเทศอิสราเอลและมีการสนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายในตะวันออกกลางอยู่บ่อยครั้งในการเล่นงานประเทศอิสราเอล สุดท้ายก็ชะตาขาดถูกทัพอิสราเอลส่งเครื่องบินรบเทพบินมาโจมตียันประเทศอิหร่านแบบนี้นะครับพี่น้องจนทำให้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีอย่างต่อเนื่องกลายเป็นเศษปุ๋ยในพื้นที่ของประเทศอิหร่านอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับ จากการที่ไปสนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายมาเล่นงานประเทศอิสราเอลก่อนงานนี้กองทัพอิสราเอลก็มากำจัดต้นตอของเหตุการณ์ก่อการร้ายเหล่านั้นจนสิ้นซากภายในพื้นที่ประเทศอิหร่านนะครับ ตามภาพวิดีโอที่เห็น และทางกองทัพอิหร่านเองก็มีการโจมตีใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลเช่นกันนะครับ ที่ได้มีการยิงขีปนาวุธพิสัยไกล และเหตุการณ์นี้เป็นช่วงเวลากลางวันด้วยนะครับ ที่นานจะเห็นทีนะพี่น้องส่วนมากมีแต่จะโจมตีตอนกลางคืน แต่คลิปเหล่านี้ก็เป็นตอนกลางวันนะครับ ที่กองทัพอิหร่านส่งขีปนาวุธพิสัยไกลของพวกเขาบินไกลจากอิหร่านนะครับเข้าสู่น่านฟ้าของอิสราเอลนะครับพี่น้องจนทำให้มีภาพเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นที่เป็นจุดสีแดงนะครับ และก็กลุ่มควันพุ่งออกจากด้านท้ายของตัวจรวดนะครับ จนทำให้มีจรวดของอิหร่านนั้น เห็นว่าพุ่งมาใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีรายงานความเสียหายนะครับ ว่าจรวดเหล่านี้โจมตีใส่ประเทศอิสราเอลตรงไหนหรือไม่ และมีเวลากลางคืนด้วยนะครับ ที่กองทัพอิหร่านนั้นส่งจรวดมาเล่นงานประเทศอิสราเอล แต่ก็มีการสกัดกั้นจากขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของกองทัพอิสราเอลเหมือนกันนะครับ ในช่วงเวลากลางคืนทำให้การโจมตีชุดนี้ยังไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นต่อประเทศอิสราเอลนะครับ พบแต่เพียงว่าขีปนาวุธของอิหร่านนั้นส่งมาเล่นงานประเทศอิสราเอลในช่วงเวลากลางคืนเพิ่มเติม แต่จำนวนไม่มากนะครับพี่น้อง มีไม่กี่ลูกเท่านั้นเท่าที่นับดูทำให้ ทางขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของกองทัพอิสราเอลก็ยังสามารถสกัดกั้นได้อยู่นะว่ามีจำนวนไม่มากพอที่จะฝ่าด่านระบบป้องกันอากาศของกองทัพอิสราเอลไปได้นะครับตามภาพวิดีโอที่เห็นมีไม่กี่ลูกแค่นั้นและข่าวสุดท้ายนะครับเป็นข่าวที่น่าจะเป็นผลงานเด็ดของอิหร่านก็ว่าได้นะครับเมื่อสื่อรัฐบาลของอิหร่านรายงานว่าสามารถยิงโดรนของอิสราเอลที่เป็นโดรนขนาดใหญ่นะครับตกเหนือพื้นที่เมืองอิสฟาฮานได้สำเร็จเมื่อคืนนี้ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่ระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของกองทัพอิหร่านสามารถยิงอากาศยานของกองทัพอิสราเอลตกได้แต่ไม่ใช่เครื่องบินรบนะครับเป็นแค่โดรนเท่านั้นโดยภาพที่ออกอากาศโดยสถานีโทรทัศน์แห่งรัฐอิหร่าน ไอ อาร์ ไอ บี นะครับแสดงให้เห็นสิ่งที่เป็นโดรนขนาดใหญ่ของกองทัพอิสราเอลที่ระบุว่าเป็นโดรนรุ่นเฮอร์เมส เก้าร้อย ของกองทัพอากาศอิสราเอลนะครับที่ตกลงไป และต่อมากองทัพอิสราเอลก็ยืนยันว่าโดรนของตนนะครับลำหนึ่งถูกยิงตกเหนืออิหร่านเมื่อคืนที่ผ่านมาและระบุว่าระหว่างปฏิบัติการขีปนาวุธจากพื้นสู่อากาศของอิหร่านนั้นยิงมาโจมตีโดรนของกองทัพอากาศอิสราเอลนะครับตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวไว้โดยกองทัพยืนยันว่าโดรนดังกล่าวนั้นตกในอิหร่านแต่ยังระบุเพิ่มเติมว่าไม่ต้องกังวลว่าข้อมูลจะรั่วไหลนะครับพี่น้องตามที่กองทัพอิสราเอลก็รายงานไว้เช่นกันนะครับว่าอิหร่านนั้นก็ยังมีความสามารถในการยิงอาวุธที่อยู่บนท้องฟ้าทั้งโดรนรวมถึงเครื่องบินรบของอิสราเอลได้อยู่นะครับพี่น้องที่สามารถยิงโดรนของกองทัพอิสราเอลร่วงตกมาแบบนี้ที่เป็นโดรนรุ่นเฮอร์เมส เก้าร้อย นะครับเป็นโดรนขนาดใหญ่มากจริงๆนะครับพี่น้องที่อิหร่านนั้นได้ทีก็คุยโอ้อวดกันเลยทีเดียวเราคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีว่าต่อไปขอบคุณมากครับ